หมายเลขศูนย์ค่ะ คือมฤตยู มฤตยูนะคะ เป็นดาวประจำราศีกุม บุคคลดาวมฤตยูก็คือคนที่เกิดราศีกุมหรือลัคนาราศีกุม หรือคนที่มีดาวมฤตยูกุมลัคนานะคะ แล้วก็คนที่มีเลขบัตรประชาชนตัวท้ายสุดเนี่ย เป็นเป็นเลขศูนย์หรือดาวมฤตยูค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งอาเพศนะคะ จะมีสิ่งไม่คาดฝันและเลวร้ายมากๆ เกิดขึ้นกับบุคคลดาวมฤตยู เขาจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตราบเท่าที่เขายังมีกิเลสอยู่เนี่ย เขาจะสูญเสียไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่เขาหันเข้าหาธรรมะและปล่อยวางนะคะ เป็นผู้ให้ มีจิตใจดีมองโลกในแง่ดีและรักเพื่อนมนุษย์ สิ่งดีๆมากมายจะเข้ามาหาบุคคลดาวมฤตยูค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวโหราศาสตร์นะคะ หมายถึงการวิเคราะห์ทำนายดวงชะตาและล่วงรู้อนาคตได้อย่างแม่นยำ บุคคลดาวมฤตยูนี่เป็นอัจฉริยะนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมีเทพประจำดาวมฤตยูก็คือพระศิวะ ซึ่งเป็นผู้ที่รอบรู้ทุกอย่างในจักรวาล มีตาที่สามนะคะ มองเห็นอดีตปัจจุบันอนาคต บุคคลดาวมฤตยูจึงเป็นบุคคลอัจฉริยะมากนะคะ แต่ว่าอาจจะอายุสั้น ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจโลภโมโทสัน มีกิเลสโลภะโทสะโมหะสูง ต้องเป็นคนที่ปล่อยวางและคิดแต่เรื่องดีๆนะคะ จึงจะทำให้อยู่ได้ยาวนานแล้วก็อายุยืนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันในห้องเรียนเลขศาสตร์นะคะ ในห้องเรียนนี้จะมีอาจารย์สองท่าน ก็คืออาจารย์ภาวิดาชุณหวัตรกับอาจารย์นารีรัตน์อรุโนไทยพิพัฒน์นะคะ ในคลิปนี้อาจารย์จะสอนเรื่องหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขที่แทนดาวอาทิตย์นะคะ สีแดง หมายถึงคนที่มีเกียรติ มียศศักดิ์ มีตำแหน่งสูง มีชื่อเสียง หมายถึงพระราชา นายกรัฐมนตรีนะคะ ประธานาธิบดี คณะรัฐบาล ข้าราชการ ดารา บุคคลสำคัญนะคะ นักการเมือง คนที่ได้รับรางวัลจากสังคม เจ้านายผู้ชาย คนที่ได้รับเกียรตินะคะ ได้รับการยกย่อง หรือว่าบิดามารดาในดวงชะตาของบุคคลทั่วไป สามีภรรยาในดวงชะตาของบุคคลทั่วไปค่ะ คนที่เป็นบุคคลดาวอาทิตย์ก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่ราศีสิงห์ คนที่ลัคนาราศีสิงห์ มีตนุเศษเป็นดาวอาทิตย์ หรือว่ามีเลขบัตรประชาชนเลขท้ายสุดเป็นเลขหนึ่งนะคะ จะมีลักษณะนิสัยของดาวอาทิตย์คือรักเกียรติ รักศักดิ์ศรี ซื่อตรง ตรงไปตรงมาจริงใจ ใจกว้างนะคะ ให้อภัยศัตรูแต่ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกค่ะ เป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีเป็นอย่างมากนะคะ ไม่คดโกงใครค่ะ ดาวอาทิตย์นี่เป็นดาวกึ่งบาปพระเคราะห์กึ่งสุภเคราะห์นะคะ คือใครดีมาเขาก็ดีตอบ ใครร้ายมาเขาก็ร้ายตอบ ไม่ได้เป็นคนที่ดีเกินไป แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ร้ายจนเกินไป เป็นคนที่มีแสงในตัวเองนะคะ มีพลังชีวิตสูง ทำอะไรกระฉับกระเฉง มีความคิดสร้างสรรค์ ทำอะไรใหม่ๆให้สังคมอยู่มากมายทีเดียวค่ะ เป็นคนที่มีแสงใครๆก็อยากเข้าใกล้นะคะ ถ้าเทียบกับไพ่ยิปซีก็คือไพ่ The Sun ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือว่าคนที่มีดาวอาทิตย์เด่นเนี่ยนะคะ ก็จะใช้สีแดงในดวงชะตาเนี่ยเป็นกระเป๋าตังหรือว่ากระเป๋าสะพายเสื้อผ้ารองเท้า หรือว่าหมวกตุ้มหูอะไรลิปสติกอย่างเงี้ย ก็จะเสริมดวงค่ะ มาเรียนเรื่องตัวเลขกันต่อนะคะ วันนี้เรียนหมายเลขสอง เลขสองก็คือดาวจันทร์นะคะ สีเหลืองหรือสีขาว หมายถึงพระราชินีหญิงสูงศักดิ์นะคะ คนสวย คนที่หน้าตาดี คนมีเสน่ห์ นางพยาบาล ครูอาจารย์ผู้หญิงนะคะ นางแบบ นายแบบ นางงาม ดารานักแสดงที่หน้าตาดี หน้าตาสวย เป็นนางเอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวสำหรับเสริมดวงโชคลาภ เสริมเสน่ห์นะคะ ใครที่มี ดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวก็จะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ เกิดราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎ หรือมีตนุเศษเป็นเลขสอง หรือว่ามีเลขสองอยู่ท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ คุณจะเป็นคนที่อุปนิสัยอ่อนโยน รักคนง่าย มีน้ำใจนะคะ ค่อนข้างรักครอบครัว รักพวกพ้อง มีอะไรก็จะให้พวกพ้องหมดนะคะ ไม่ค่อยนึกถึงตนเอง นึกถึงครอบครัวพวกพ้อง เป็นคนใจดีจนเกินไปนะคะ ถ้าทำมาค้าขายทำธุรกิจเนี่ย มักจะใจอ่อนนะคะ ลดแลกแจกแถมให้เยอะจนตัวเองเนี่ยแทบจะขาดทุนเลยนะคะ แทบจะไม่เหลือเลย อย่าเป็นคนใจดีจนเกินไป ให้รักตัวเองบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่รักตัวเองเนี่ย อาจจะทำให้คนในครอบครัวที่เรารักมากๆเดือดร้อนได้ ให้นึกถึงว่าถ้าเกิดเรารวยเราดีเนี่ย คนในครอบครัวเราจะรวยนะคะ ก็คือคิดอย่างเงี้ยแล้วจะทำให้คุณมีกำลังใจ ทำมาหากินแล้วเก็บเงิน เพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดถึงแต่ตัวเองเนี่ย คุณแทบจะไม่อยากทำอะไรเลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยนึกถึงตนเอง รักครอบครัวมากกว่า ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรวยเนี่ยให้เอาครอบครัว เอาคนใกล้ชิด เอาคนที่คุณรักมาเป็นกำลังใจ พยายามทำงาน ตั้งใจทำงานเก็บเงินอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะรวย สีที่เป็นมงคลของคุณก็คือสีเหลือง สีขาว สีเขียว สีครีม สีทอง สีชมพูนี่จะเสริมเรื่องสุขภาพ ส่วนสีที่ไม่ดีกับคุณก็คือสีแดง ซึ่งเป็นกาลกินีนะคะ ใช้แล้วก็จะมีเรื่องไม่ดี วันที่ไม่ดีกับคุณก็คือวันอาทิตย์นะคะ เพราะเป็นวันกาลกินีนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หมายเลขสามนะคะ หมายเลขสามคือดาวอังคารนะคะ มีสีของหมายเลขสามก็คือสีชมพูค่ะ คนที่เป็นบุคคลหมายเลขสามก็คือคนที่เกิดวันอังคาร หรือคนที่ราศีเมษราศีพิจิกนะคะ คนลัคนาราศีเมษ คนลัคนาราศีพิจิก เป็นคนที่มีอุปนิสัยกล้าหาญเข้มแข็งจริงใจตรงไปตรงมาซื่อสัตย์นะคะ โผงผางเปรี้ยงปร้าง ประจบเอาใจใครไม่เป็นนะคะ ต่อหน้ายังไงลับหลังก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่าคนราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อยนะคะ บางทีถ้าต้องการวางแผนหรือกำจัดศัตรูอาจจะพูดไม่ตรงกับใจได้ เพราะว่าเป็นราศีของความลึกลับเป็นเรือนมรณะของโลกค่ะ บุคคลดาวอังคารก็คือพวกทหารนะคะ ตำรวจ หมอผ่าตัด หมอฟันค่ะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์ ใช้มีด การหั่น การตัดอะไรอย่างเงี้ย ที่ใช้ความรุนแรงความกล้านะคะ หรืออาจจะเป็นพวกรอปภ นะคะยามคนทำงานในเครื่องแบบต่างๆที่ต้องต่อสู้กับโจรจับโจร หรือทำงานบู๊บู๊เช่นไปจับงูให้กับคนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บุคคลดาวอังคารเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะในดวงในดวงเมืองประเทศไทยเพราะว่าเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าหาญและขยัน ทายกล้าขยันให้ทายอังคารค่ะ เลขที่นำโชคของบุคคลดาวอังคารก็คือเลขสามนะคะแล้วก็เลขที่ดีอีกก็จะมีเลขห้านะคะเลขหก แล้วก็เลขแปดนะคะ เลขเก้าก็ใช้ได้ เลขสองนี่ไม่ดีเพราะว่าจันทร์เป็นกาลกินีนะคะบุคคลดาวอังคารเนี่ยไม่ควรใช้สีขาวสีเหลืองแล้วก็ไม่ควรใช้เลขสอง ส่วนเลขอีกเลขหนึ่งที่ไม่ดีกับคนดาวอังคารก็คือเลขเจ็ดเพราะว่าเป็นเลขของดาวเสาร์สามกับเจ็ดเนี่ยไม่ถูกกันอย่างแรงเป็นคู่ศัตรูร้ายแรงนะคะไม่ค่อยดีแต่คนวันอังคารใส่สีม่วงได้เพราะว่าในทางทักษะเนี่ยเสาร์เป็นเลขที่ดีของดาวอังคารก็คือเดชนะคะใส่สีม่วงจะเสริมอำนาจบารมีแล้วก็เรื่องการงานค่ะ หมายเลขสี่คือดาวพุธนะคะมีสีประจำคือสีเขียวบุคคลดาวพุธคือคนที่เกิดวันพุธนะคะทั้งกลางวันและกลางคืน คนที่เกิดราศีมิถุนราศีกันคนลัคนาราศีมิถุนคนลัคนาราศีกันคนมีคนที่มีตนุเศษเป็นดาวพุธนะคะคนที่มีเลขบัตรประชาชนเลขหลังสุดเป็นเลขสี่ค่ะบุคคลดาวพุธเป็นคนที่พูดเก่งเขียนเก่งเป็นคนฉลาดคิดเป็นนักวางแผนนะคะมีไอเดียอันบรรเจิดเรียนเก่งมีความรู้นะคะเฉลียวฉลาดมีศิลปะในการพูดการเจรจามีศิลปะในการค้าขายนะคะมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เพราะวาจาคำพูดการติดต่อสื่อสารการประสานงานค่ะ สีที่เป็นมงคลนะคะกับบุคคลดาวพุธก็คือสีเขียวนะคะสีส้มสีฟ้านะคะ สีม่วงก็ใช้ได้นะคะไม่ได้สีอะไรแต่สีที่ไม่เป็นมงคลก็คือสีชมพูค่ะแล้วก็สีดำนะคะเพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกันอังคารกับพุธเป็นคู่วิวาทะส่วนพุธกับพระราหูเนี่ยเป็นคู่คดีความคู่เรื่องก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะคะ ดาวพุธนี่มีกำลังเป็นสิบเจ็ดนะคะถ้าเกิดจะสวดบูชาคาถาประจำวันพุธต้องสวดสิบเจ็ดจบค่ะ คาถาก็มีใน Google มากมายนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของดาวพุธค่ะ มาต่อกันที่หมายเลขห้านะคะหมายเลขห้าคือดาวพฤหัสบดีมีสีประจำคือสีส้มหรือสีทองนะคะบุคคลดาวพฤหัสบดีคือคนที่เกิดวันพฤหัสคนที่เกิดราศีหรือลัคนาธนูหรือมีนหรือคนที่มีตนุเศษเป็นดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าหรือคนที่มีเลขห้าที่ท้ายบัตรประชาชนนะคะบุคคลดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนจิตใจดีใจบุญมีคุณธรรมชอบการช่วยเหลือผู้อื่นชอบ เออสอนชอบสั่งชอบแนะนำชอบทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคมนะคะชอบเป็นจิตอาสาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักบวชเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชทำงานในโรงพยาบาลหรือสาธารณสุขหรือว่าทำงานที่มหาวิทยาลัยทำงานที่วัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสถานศึกษาหรือสถานปฏิบัติธรรมช่วยเหลือคนนะคะใจบุญ บุคคลดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงสุดนะคะแล้วก็สีที่เหมาะสมกับบุคคลดาวพฤหัสบดีก็คือสีส้มสีทองสีชมพูสีฟ้านะคะสีที่ไม่เหมาะสมคือสีม่วงสีดำค่ะเพราะเป็นสีกาลกินีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวที่ให้คุณแก่ดวงชะตาสูงสุดนะคะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยความก้าวหน้าบุญกุศลนะคะการไปนิพพานไปอยู่บนสวรรค์ค่ะ หมายเลขหกนะคะดาวศุกร์สีฟ้าหรือสีน้ำเงินหรือสีครามค่ะ หมายถึงความรักความสุขการแต่งงานการร่วมหุ้นนะคะหมายถึงเงินทรัพย์สมบัติโภคสมบัตินะคะทรัพย์สินมากมายค่ะบุคคลดาวศุกร์คือคนที่เกิดวันศุกร์หรือคนที่เกิดราศีพฤษภราศีตุลหรือคนที่ลัคนาราศีพฤษภลัคนาราศีตุลคนที่มีดาวตนุเศษเป็นเลขหกหรือคนที่มีเลขบัตรประชาชนนะคะเบอร์สุดท้ายเป็นเลขหกค่ะ บุคคลดาวศุกร์เป็นคนที่มีความสุขนะคะคิดบวกมองโลกในแง่ดีจิตใจดีนะคะไม่อิจฉาริษยาใครเป็นผู้ให้มีน้ำใจจิตใจอ่อนโยนใจกว้างรู้จักการให้อภัยนะคะ สถานที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ก็คือสถานที่สวยงามสถานที่หรูหรามีกลิ่นหอมโรงมโหรสพนะคะ โรงถ่ายทำภาพยนตร์สถานที่เกี่ยวกับความบันเทิงโลกิยะต่างๆร้านขายเพชรพลอยเครื่องประดับของสวยงามค่ะ อาชีพเกี่ยวกับดาวศุกร์ก็คือนักบัญชีนะคะนักการเงินการธนาคารดารานักแสดงนางงาม นางแบบนายแบบนั่นเองค่ะบุคคลดาวศุกร์เนี่ยโดยมากจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์เพราะว่าไม่โกรธเกลียดใครไม่อิจฉาริษยาใครแล้วก็รู้จักให้อภัยค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะหมายเลขเจ็ดก็คือดาวเสาร์สีของหมายเลขเจ็ดก็คือสีม่วงหรือสีดำค่ะบุคคลดาวเสาร์คือคนที่เกิดราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรหรือเกิดวันเสาร์หรือว่ามีตนุเศษเป็นดาวเสาร์หรือว่ามีเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายเป็นเลขเจ็ดนะคะดาวเสาร์หมายถึงโทษทุกข์กรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรภาระหนักที่ต้องทำงานนะคะความอดทนความเข้มแข็งความบึกบึนค่ะชาวนาเกษตรกรชาวไร่หมายถึงการเมืองก็ได้นะคะรัฐบาลก็ได้งานของรัฐบาลก็ได้หมายถึงทหารวิศวกรสถาปนิก เกษตรกรชาวไร่ชาวนาโรงงานก็ได้นะคะคนทำงานโรงงานหรือว่ากรรมกรคนใช้แรงงานหนักๆนะคะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์บุคคลดาวเสาร์มักจะมีความทุกข์เป็นส่วนใหญ่ของชีวิตนะคะเจอความทุกข์มาตลอดทำให้ เออชาชินกับความทุกข์เหล่านั้น จนไม่เครียดแล้วกลายเป็นมีความทุกข์ก็เหมือนมีความสุขค่ะ ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะคะ บุคคลดาวเสาร์เนี่ยมีสีที่ประจำเนี่ยคือสีดำสีม่วง แต่ว่าสีที่ไม่ถูกกับดาวเสาร์ก็คือสีเขียวนะคะ ของดาวพุธนั่นเองค่ะ หมายเลขแปดนะคะ พระราหูค่ะ คนที่เป็นบุคคลพระราหูนะคะ ก็คือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดราศีกุม คนที่เกิดลัคนาราศีกุม หรือคนที่มีเลขบัตรประชาชนตัวท้ายเป็นเลขแปดค่ะ แต่ว่าไม่มีตนุเศษเป็นเป็นพระราหูเลขแปดนะคะ เพราะว่าตนุเศษสูงสุดคือเลขเจ็ดค่ะ มีตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดนะคะ พระราหูหมายถึงความมัวเมาความลุ่มหลง สารเสพติดนะคะ การพนัน การเสี่ยงโชค ศาสตร์ที่ใช้ทำนายด้วยการเสี่ยงเช่นไพ่ยิปซี อี้จิง ไพ่พรหมยานนะคะ ไพ่อินเดียอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ออราเคิล ก็จะเป็นพระราหูนะคะ พระราหูหมายถึงเหล้าก็ได้ บุหรี่ก็ได้ สารเสพติดก็ได้ เอ่อ บ่อนคาสิโนก็ได้นะคะ หวยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหวยบนดินหรือใต้ดินก็เป็นพระราหูหมด หมายถึงวงการบันเทิงก็ได้นะคะ บุคคลพระราหูเนี่ยโดยมากจะมีความสุข เพราะว่าไม่เครียดไม่คิดมาก ร่าเริงไปวันๆ แฮปปี้ไปวันๆ แต่ว่าจะมีความทุกข์เมื่อทำผิดศีลธรรมนะคะ ด้วยจิตใจที่มีโลภะโทสะโมหะสูงเนี่ยทำผิดศีลธรรมไปอย่างร้ายแรงเนี่ยก็จะเกิดความทุกข์ได้ สีประจำพระราหูเนี่ยนะคะก็คือสีดำ สีน้ำตาล สีเทานะคะ แล้วก็สีที่ไม่เหมาะกับพระราหูคือสีส้ม ซึ่งเป็นสีกาลกินีค่ะ หมายเลขเก้านะคะ พระเกศ พระเกศก็คือลักษณะการของอดีตนะคะ บุคคลพระเกศก็คือคนที่ไม่ทราบวันวันเกิดที่แน่นอนว่าตนเองเกิดวันอะไร จึงจัดให้เป็นพระเกศ แล้วก็ราศีของพระเกศไม่มีแน่นอนในตำราโหราศาสตร์โบราณนะคะ เลขบัตรประชาชนท้ายสุดเป็นเลขเก้าคือบุคคลพระเกศค่ะ พระราหูกับพระเกศเนี่ยเราไม่เรียกเป็นดาวนะคะ เราไม่เรียกดาวราหูกับดาวพระเกศ เราเรียกเป็นพระราหูกับพระเกศ เพราะว่าเป็นเพียงเงานะคะ ไม่ได้ไม่ใช่เป็นดาว เป็นเงาที่เกิดจากดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์และโลกเนี่ย บดบังกันจึงเป็นเงาของพระราหูกับพระเกศค่ะ พระราหูเนี่ยนะคะเป็นหัวพระเกศนี่เป็นหางของพระราหู เกิดจากการที่พระราหูเนี่ยไปขโมยกินน้ำอมฤตของพระอินทร์แล้วโดนพระอินทร์เนี่ยเอาจักรตัดนะคะ หัวจะเป็นพระราหูหางจะเป็นพระเกศ พระเกศหมายถึงบุญ บุญเก่าบุญบารมีนะคะ แล้วก็การทำบุญการนั่งสมาธิการถือศีล เพราะเป็นส่วนของน้ำอมฤตค่ะ ทำให้คนที่บูชาพระเกศเนี่ยจะมีความสุขความเจริญนะคะ มีความร่ำรวย เป็นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คนที่มีบุญมากๆ พระเกศจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีของดวงชะตานะคะ